อันนี้ข้าวเย็นเรานะคะ เราไปรับมาจากโรงทาน รวยๆเฮงๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ อวยพรให้แม่ค้าที่ทำกับข้าวให้กินนะคะ ตอนนี้คือพระอาจารย์ท่านสวด ไม่ใช่สวด เพิ่นทำวัดเย็นอยู่ เราก็เลยเดี๋ยวลงมา หาอะไรทานก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยขึ้นไปเวียนเทียน เอาเทียนที่มันมี2อันนะลูก นี่นี่นี่ บัวเรียก
ชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน พุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโร
กำหนดเป็น2รอบ รอบแรกนั้นสำหรับอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ภูมิลำเนาที่อยู่ห่างไกลจากวัดป่าบ้านค้อและมีความประสงค์ที่จะเดินทางกลับบ้านเพื่อที่จะไปปฏิบัติบูชาณวัดที่บ้านเกิดของท่าน สำหรับในรอบที่สอง ซึ่งเป็นรอบอีกรอบหนึ่งที่มีความสำคัญเช่นเดียวกัน การปฏิบัติบูชาก็จะเป็นเช่นเดียวกันกับรอบแรกดังที่ท่าน ผู้อำนวยการชัยเลิศ เพียงแต่รอบที่สองนั้นเมื่อเสร็จสิ้น
เราเวียนเทียนครบ3รอบแล้วนะคะตอนนี้เรามาดูเป็นต้นผ้าป่าต้นเงินต้นทองนะคะคือ
พิธีการทางพุทธศาสนาของเราแล้ว พิธีการอีกอย่างหนึ่งซึ่งทางคณะกรรมการจัดงาน
รู้สึกว่าเพิ่นทำไว้ดีมากเลยเราก็จะทำบุญตรงนี้ด้วยนะคะ
ได้ดำริและก็ได้ประพฤติปฏิบัติมาโดยตลอดอย่างต่อเนื่อง 23 ปีมา
เดี๋ยวเราจะมาทำบุญน้องปายลูก ตังมาทำบุญไหม10 บาท20บาทก็ดีหมด
นั่นก็คือพิธีเฉลิมพระเกียรติ แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทุกรัชกาล นับเนื่องกันมาตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 นะครับ จนถึงปัจจุบันนี้นะครับก็จะมีพิธีเฉลิมพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินี
ต้นทองและต้นเงิน
เนื่องจากว่าการเวียนเทียนในรอบที่สองจะมีพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมาก คณะกรรมการฝ่ายจัดงานโดยเฉพาะฝ่ายพิธีการก็ต้องขอความกรุณาในการเดินขอให้ทิ้งระยะห่างเปิดช่องไฟแต่พอสมควร เกรงอุบัติเหตุอาจจะเกิดขึ้นนะครับเนื่องจากว่ารอบนอกนั้นเป็นไปแบบไกลเกินไปสำหรับผู้ที่ปฏิบัติธรรมที่อยู่ในวัดของเรา แล้วก็มีแม่ชีแม่ขาวที่มาปฏิบัติธรรม อยู่ตั้งแต่วันแรกตั้งแต่วัน ที่ 9 เป็นต้นมาท่าน การปฏิบัติธรรมเราได้ดำเนินการต่อเนื่องมาจนถึงเป็นปีที่ 3 ในปีนี้ สำหรับการสร้างวัด บ้านค้อหรือวัดป่าบ้านค้อนั้น ได้ดำเนินการมาโดยตลอดโดยการนี้โดยการนำของพระเดชพระคุณหลวงพ่อสุจิตปัญโย อดีตเจ้าวาดวัดป่าบ้านค้อได้ทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญในการที่จะ หาสถาน ที่อะไรก็ตามเพื่อที่จะมาเป็นที่ยึดเหนี่ยว นะครับ ประดิษฐานณบนหอระฆัง